แก๊งเรามันลำบากตอนเนี้ย
มันไปไหนอะมันอยู่
ใครอยากไปแก๊งสบายก็ไปเลย
เขาบอกว่าไดมอนด์เฮดได้มือปืนอะไรไปเข้าแก๊งใหม่ก็ไม่รู้
มีปืนบวก4สวิตเบสจะมาขอเข้าด้วยใครวะมีด้วยเหรอพี่
มีตะกึมบอก
ใช่เหรอรุ่นใหญ่เลยเหรอ
เราพี่เกตไปดูไปบอกเขา
พี่ตอนพี่ตอนมีเรื่องคุยพี่ตอน
ว่าไงเนาะ
ข้างในก่อนปะไอ้เฉินมาพี่ตับพี่เปาด้วยกันแล้วพี่เปาขอคุยแป๊บนึง
ครับพี่ครับได้ครับผมครับ
นี่เดี๋ยวให้เฉินเล่าให้ฟังอันนี้ผมไม่คุ้นเลยผมไม่แน่ใจว่าผมอยู่กับพี่หรือเปล่าตอนนั้นอะก็เลยไม่คุ้นเรื่องนี้พี่ตอนพี่เปาพี่
คือพี่ต๊อดคือผมอะไป
มันต้องปิดใช่ไหม
ไม่ต้องปิดพี่
ไม่ต้องก็ได้พี่ผมมาไปเจอทาโก้มาแล้วมัน
อ๋อ
บอกว่ามันจะเข้าไดมอนด์เฮด
โอเค
อืม
แล้วผมก็ถามมันว่าทำไมไปเข้ามันก็แบบ อารมณ์แบบว่าแบบ ก็คือมันอะเคยจ่ายขึ้นปืนที่เรามาพี่เข้าใจไหม
อืมอืม
มันเคยจ่ายให้เราอ่ะ15 ล้านแล้วมันแบบว่ามันไม่ได้เดินเรื่องมันไม่ได้ปืนอ่ะพี่ ตอน
อืมอืมอืม
สมัยนู้นนะพี่พอจำได้ไหมใช่ใช่
ใช่ใช่มันหายไปเลยน้องมันหายไป
ใช่มันบวกกับมันหายไปด้วยมันก็เลยแบบไม่มีใครตามไงพี่มันก็เลยแบบ
มันมาเล่นแล้วเหรอมันกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วพี่มันบอกมันมีเวลาแบบตลอดเลยมันอยู่บ้านตัวเองด้วยแต่ว่ามันจะเข้าไดมอนด์เฮดเหมือนแบบขึ้นปืนด้วยแหละมั้ง
เอ้ามันไม่เห็นมาหาเราก่อนเลยอ่ะ
อืม
ไปจู่ๆมันไปเข้าเลยเหรอ
มันโกรธเราหรือเปล่า
ไม่พี่ เพื่อนมันด้วย เพื่อนมัน
อ๋อมันมีเพื่อนอยู่ในนั้น
ใช่พี่เพื่อนมันชวนมันมาด้วยแล้วแบบ
อ๋อ
มันได้แบบเขาเรียกว่าอะไรได้หลายอย่างอะ
อืมอืมอืม
มันต้องปล่อยมันปะหรือยังไง
ผมก็เลยแบบว่า
ต้องปล่อยแล้วก็ต้องคืนของมันด้วยเนาะ
ต้องคืนใช่ไหมพี่
น้องน้องใช่ครับต้องคืนต้องคืนเพราะมันจ่ายมาแล้วจริงๆก็เป็นเงินเขาอะ
เห็นมันบอกว่ามันจ่ายแก๊งมา 5M แล้วก็พี่ 10M
ใช่ใช่ใช่
มันบอก
เอา ก็
แล้ว
คือไม่มีปัญหา
อย่างนี้แล้วเหรอ
มันก็หายไปเลยนะแล้วมันก็ขอพักแก๊งไปไหนไม่รู้ไปนี่อะไรของมันแล้วก็หายไปมามันไม่เห็นมาบอกเลย
ใช่ไหมพี่
เอาแล้ว
เจอมันที่ไหนอะ
เจอที่ตู้ล่างพี่ก็คุยกันนี่แหละมัน
อืม
ก็กลับมาเอาง่ายกลับมาพร้อมกับขึ้นปืนได้มั้ง
อืม อืม
แต่มันก็มาคุยพี่มันน่าจะไม่อยู่ตอนนั้น
อ่าอ่า
ให้น้องมันคุยเองดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
ใช่ใช่พี่ผมว่ามันต้องลง
อืม
จะได้จะไม่ว่ากันไปจะลงตัวไป
ไปอีกอะ เห็นเขาบอกว่าไดมอนด์เฮดได้มือปืนอะไรไปเข้าแก๊งใหม่ก็ไม่รู้ มือปืนแบบว่าพวกยิงเนี่ยพี่หมึก พวกยิงเกมอะ
อะไรวะ พวกยิงเกมคืออะไร
ได้ตัวยิงปืนไปอะก็เห็นพี่เกตเขามาบอกผมก็
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อยู่เด็กแก๊งเขาแล้ว
โหดขนาดนั้นเลยเหรอ
คือโหดอะ
อืม
แต่ผมก็เสียดายนะแบบไอโก้มันจะจ่ายเงินผมว่าเรื่องนี้ด้วยแหละมั้งที่แบบมันยังไม่เข้าอ่ะพี่ ที่มันแบบยังไม่ได้คุยกับเราเพราะมันไม่กล้าคุยมั้งไม่รู้เหมือนกัน
ก็ให้มันมาพูดสิ
ก็เงินก็เงินของมันมันจะกลัวอะไรอ่ะก็แค่มาคุยเรื่องที่จะคุย
มันมาพูดก็จบแล้ว
รังสิตไง
ตอนนั้นผมก็ถามมันนี่แหละมันก็ยังไม่บอกผมมาบอก
อ๋อก็เขาไม่ได้มาคุยกับเราต่อก็ลองปล่อยไป แก๊งเรามันลำบากตอนเนี้ย
แล้วมันไปไหนอะมันอยู่ในเมืองบ้านไปแล้ว
ใครอยากไปแก๊งสบายก็ไปเลยเดี๋ยววันไหนกูสบายขึ้นมาคนที่มัน
สายเว็บเว้ยไอ้เหี้ยตอนนั้นมันบอกไป
เออมันแวบจริง
เกลียดวะ
ทำงาน
นะเนี่ยมันไม่พี่รู้ไหมตอนก่อนอันนี้มันคุยกับผมในเมืองแล้วมันพิมพ์เล่าให้ผมฟังในช่องผมเนี่ยผมก็เออเนี่ย
อืม
ผมก็รู้เนี่ยคนดูก็รู้หมดเลยน่ะมันก็เล่าให้ฟังหมดเลยว่ามันเป็นยังไงบ้าง
เล่าให้ฟังในช่องมึงเลยเหรอ
ใช่มันก็พิมพ์มาหมดเลยเนี่ยในช่องผมเนี่ย
เอาแล้วจะคุยยังไงแล้วจะไปต้องไปคุยในช่องเอ้า
เออ แล้วทำไมไม่ไปคุยกับไดมอนด์เฮดก่อนกูก็งง
ก็มาในเมืองส่วนหนึ่งแล้วก็ลง detail นอกเมืองอีกส่วนหนึ่งไงพี่แต่ว่าในเมืองอ่ะต้องมาเคลียร์ให้จบ
โอ้ เอ้า ไม่ไม่อย่างนี้มัน
ทำไม ไม่ถามเราก่อนวะ
อืม
ผมว่ามันน่าจะมึนมากกว่าของพี่ไอโก้อะมันชอบมึนนะ
ให้เข้ามาคุยเลยง่ายกว่ามันต้องไปพิมพ์อะไรหรอกเออไปพิมพ์ช่องแชทไปพิมพ์อะไรมันอย่างนี้มันจะเล่นเกมยังไงไม่ใช่เล่นเกมแล้ว
ใช่ใช่
มันบอกว่าเดี๋ยวเข้าไปดึกๆพี่มันบอก
อืมให้น้องมันมาถามก่อนเออมันตอนนั้นมันแค่บอกกูว่าเดี๋ยวผมไปทำธุระแล้วก็หายแวบเลย
เดี๋ยวมันแวบมาพี่
อืม
อืมแต่มันจ่ายแก๊งมาแล้ว 5M ฝากผมไว้อีก
เคยจำมันได้อยู่
10M
ที่บ้านเล็กใช่ไหมพี่จำได้ มันเคยมาหาพวกเราอ่ะ ทาโก้อ่ะ
ที่กูงงอย่างหนึ่งคือมันไปเข้าไดมอนด์เฮดคือไม่เห็นบอกไม่เห็นอะไรเลยอยากหรือว่าแบบมองข้ามกันแล้วเออกูอยากไปก็ไป
มันสบายกว่าไงตอนนี้เราไปเฮมันสบายกว่าไงพี่เราลำบากไงตอนเนี้ย
ก็จริงก็จริงก็จริงก็
เออเห็น
ก็
จริง
มัน
ปล่อยไป
ใช่มันสบายกว่าจริงพี่
อืม
อาจจะ
ก็จริง
ก็ปล่อยไปปล่อยไป
แบบไม่ได้กดอะไรหนักเข่งเท่าเราเลยหรอมั้ง
อืม ทุกคนมีสิทธิ์เลือกหมดเว้ยมันไม่ซีเรียสหรอก
แต่มันมึนแบบนี้แหละไอโก้อะผมก็เข้าใจมันอยู่
พี่แล้วเรายังมาหาไม่ได้ใช่ป่ะอีกสองสล็อตอะ ปืนยากว่ะแต่เมื่อวานผมที่ผมไปจับกล้องมาแม่ง
มีมันได้มาแล้วสองสล็อตอ่ะมันมีคนหนึงมีปืนบวกสามไม่รู้ว่าน่าจะเป็น
มีแล้วเหรอ
MK2 หรือเปล่าแต่เขาว่าอายุประมาณ20เอ้ย30
30 เลยเหรอ
เป็นคนโตใช่ มีความรับผิดชอบ
เล่นปืนดีป่ะ
ไม่รู้ก็ยังไม่อยากก็ยังติดต่อเขาอยู่เนี่ยบอกให้เขามา เขามา2 วันแล้ว
เออแล้วก็พี่รู้เรื่องไอ้พายุยัง
แต่ แต่ ทำไมอ่ะ
มันโดนโอเวอร์แทงอะ ที่เลเวลวันเนี้ยแต่ผมก็บอกว่ามันมาถ่ายรูปเก็บไว้ผมก็บอกให้มันเก็บไว้ก่อน
เขาแทงทำไมอ่ะ
มันอยู่ได้เดือนหนึ่งอะ
ฮัลโหลพี่หมึกมีเรื่องเล่าเลยนะ
ฮะ
ฮะว่าไป
ฮะ
โดน โดนอะไรวะโดนชนแล้วโดนยิงยางเมื่อวาน
ใคร
ดำเหมือนกันอะ
โอเวอร์เหมือนกัน
ใช่เหมือนยิงผิดมั้ง
เนี่ย
แต่ผมไม่รู้ว่าแต่ว่ารถจริงๆมันไม่น่ายิงผิดนะเว้ยผมขับโซโลโซสีน้ำเงินอะของพี่พีเคอะ
ฮะ
ได้ครับได้คุณคิดมาเลยว่าผมเอาเนื้อเท่าไหร่
โดนอะไรโอเวอร์ยิงเหรอ
โอเวอร์
น่าจะใช่พี่เมื่อวานใช่
เขาบอก story เปล่า
ของไอพายุของไอพายุก็โดนแทงที่เลเบล
เมื่อวาน แต่อันนั้นแผลใหญ่อยู่แทงอะ
แทงแล้วเขาขอโทษไหม
ไอพายุ แบบว่าไม่ได้ใส่แบบคือขอโทษแต่คือแบบว่ามันก็มีดไงพี่เข้าใจปะ เก็บไปได้ไงเก็บไปได้เก็บไปได้ เก็บไปเดือนหนึ่งอะพี่ รูปอยู่กับผมละ
โดนแทงวันไหนนะ
วันนี้เลยพายุอะ
วันนี้พี่
เขาแทงเสร็จแล้วเขาทำไมเขาถึงแทงผิดอ่ะ สีดำ
นั่นแหละไอ้พายุไม่ใส่เกราะไม่ใส่สูทไม่ใส่เลยนะ
อ๋อไม่ได้ใส่
ใช่
แล้วมันแต่งตัวยังไงอ่ะ
มันแต่งตัวใส่เสื้อยืดปกติ ดูก่อนครับนะ
ส่งมาให้หน่อยดิเบอร์1150อ่ะ
ชิบหายละมันส่งไงวะนี่ส่งซ้ำไงวะ อ๋อใส่เสื้อแก๊งไอ้พายุใส่เสื้อแก๊งข้างหน้าเขียนว่าเสียไม่ได้เสื้อสีดำ ผมส่งให้
ฮะแล้วเขาก็สีดำเขาก็ยังแทงเหรอ
แทงเพราะอะไรอ่ะกดผิดปะ
ผมส่งให้แป๊บนึง ผมส่งให้แป๊บนึงนะ
แทงแบบตายเลยเหรอ
ไม่ตายพี่
อีโมปะ อ๋อไม่ตายเหรอ
อ่ะไปแคปมาแล้ว ก็พี่เปา
อะไร
อ่ะผมส่งรูปไปดูรูปไอ้พายุ
F2 เหรอ
ใช่เอฟสองท่าน
เขาอาจจะหุบจอหรือเปล่า
ก็เก็บไว้เผื่อวันหนึ่งมีปัญหาอะไรกับเขาเก็บไว้เดือนหนึ่งอะ
อืมอืมอืม แล้วเมื่อกี้ใครโดนยิงยางอะ เรื่องอะไรอะ
ไอ้ ไอ้รอเหรอวะเมื่อกี้ไอ้เบสวะ สักคนหนึ่งอะพี่เพื่อนนะไอ้ ฮัลโหลมึงใครนะรอหรือเบสวะ
รอรอรอ
เออเนี่ยรอ
ไอ้รอใช่ป่ะรอโดน ไอ้รอ
ไงใช่ใช่ว่าไง
เออเอาเชิญ
เอ้ยมึงสดจังอะ
<laughs> พี่ปอพี่เองน้อง
ครับครับพี่
เออเออเออเอาไปบอกพี่ต๊อดได้โดนอะไร
ยิงยางพี่โดนตอนแรกโดนชนก่อน ผมก็ขับแบบ
เขาเช็คเปล่าไปเที่ยวชี้เปล่า
ไอ้ฮิโรชิมันสีน้ำเงิน
อาจ ใช่ใช่แต่ว่ารถพี่พีเคโซโลโซคันนั้นมันคือมันสีน้ำเงินแต่ว่าผมไม่ได้แบบไปจะไปปลดหรือไปแล้วหรอกคือตอนแรกผมรับของอยู่เลเบล
อ่า
ผมจะไปเก็บของอะหลังรถที่กระดาษทะเลทรายไง
อืม อืม
นั่นแหละ มันเป็นทางผ่านพอดีเขาก็เหมือนแบบว่าเขาไล่เคสกันอยู่มั้ง แบบไล่ตัวเก็บตัวหลุดอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วชนแล้วเขาทำไงต่อ
ก็ขับไปเลยแต่ว่าผมก็คือลงมาซ่อมรถไง
อ๋อคือเขาไม่ขอโทษเลย
ใช่ไม่มันคือมันเหตุการณ์มันเกิดแบบแป๊บเดียวจริงๆอ่ะพี่แบบปุ๊บไปเลยอ่ะแล้วผมก็ลงซ่อมรถตรงนั้นแหละ
ไม่แล้วเกิดชนผิดก็ควรจะขอโทษนะ
เขายิงเขายิงด้วยใช่ไหม
ยิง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 
ยิงเช็คหรือเปล่า
อาจจะอาจ
แต่ไม่ได้ถอยไม่ได้
อาจจะเช็ค
ไม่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 ข่าว
ถอยมาขอโทษ
คือยิงปุ๊บ
เขาถามถามถาม อ่ะยิงแล้วไงต่อ
ปุ๊บไปเลยอ่ะ ยิงปุ๊บไปเลยอ่ะ
ยิงปุ๊บไปเลย
อ๋อไม่มีขอโทษเอออันนี้ก็เก็บไว้
ใช่ใช่
อันนี้แก๊งอะไรอ่ะพี่แก๊งอะไร
แต่ว่าแต่ แต่ถ้าของ
ดำดำดำ
ไอ้พายุอะชัดกว่า
ฮะ
ดำ
ดำดำ
อ๋อ
ได้น่าจะทันสิ้นเดือนสิ้นเดือนน่าจะมีของฟูพอเล่นอยู่ครับแบบว่าจบมาแบบไม่งอมด้วย
อ่า โอเค
ประมาณสามเซตสองสามเซตสามเซตนั่นแหละน่าจะเป็นสามเซต
สิ้นเดือนเราก็ประมาณเฟสสี่อืม จำได้ละ
อ่าสามพี่สามสาม
สามเหรอสามเหรอโอเค
ใช่ครับน่าจะได้สามสามไม่เป็นไรสามก็คือ100 ใบนะ
เหมือนช่วงจำศีลเลยตอนเนี้ย
สามสามสามจะเล่นเลยเหรอ100ใบดิพร้อมร้อยพร้อมร้อยพร้อมร้อยใบประมาณนั้นป่ะครับ
ร้อย มันคือการันตีไงการันตีคือมันเล่นได้100ใบแล้วก็
ครับ ครับ
เกาะหมื่น AD 3,000อะกระสุน2,000อย่างเงี้ยต่อหนึ่งเฟสอะ
อ่าอ่าเยอะนะ
ใช่ใช่ อ่ะมันก็นั่นแหละครับ
ถ้าเข้าเฟสสามก็ ลืมดำเลยนะ
ก็ใช้มาก็เหลืออยู่เฟสสองไงก็ใช้ไป
เออ
มันนั่นแหละครับ
ผมไม่อยากนึกสภาพอะงานใหญ่บิ๊กแมตช์
ได้อยู่ได้
เออ อยากเล่นแบบว่าจบแล้วมีของเล่นต่ออะเฮีย
คือพี่กาจะแบบให้รู้มือเลยเนี้ยพี่
ใช่
มันโอ้ มันไม่ได้รู้มือหรอกน้องคือมันเล่นมามันก็ต้องแบบเอ้ยมันทำมามันก็ต้องเอามาเล่นอ่ะ
อ่ามีสำรองใช่ไหมพี่
เออ
อยากอยู่ชิวๆบ้างอะแบบว่าขายยาเล่นจุดสิบเล่นงัดร้านอะไรเงี้ย
เผื่อบางทีแม่งเราตีชนะเขาก็จริงเนาะแต่แบบโดนเขาไล่กระทืบอีกอะ
อะไรพี่หมึก
ว่าไงน้อง
มันไม่น่าเบื่อหรอพี่
ได้อันนั้นน่ะมึงต้องมีเฟสห้าเว้ย
หรือมึงอยากอยู่อย่างเงี้ย
เฟสห้ามึงถึงจะพอกันกับเขามึงเชื่อกูเหอะ
ก็จริง
อ่ะเมื่อกี้สภาพเราจำศีลก็เหมือนพวกซุนหงอคงอะ
เฟสห้าพอกับเขา
<laughs> เป็นเหงาคน
คือพูดง่ายคือถ้าสมมติว่าตีครั้งหนึ่งเราจะถอยหลังไปเฟสหนึ่งพี่พูดถูกไหม
ป้าสวัสดีครับ
ใช่ใช่ใช่ถูกครับถูกถูกครับ
ประมาณนั้นหรือเปล่า โอเค
ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับถ้ามีถึงเฟสห้าทันเขาเลยครบทุกอย่างเลยแต่แค่ไม่เรื่องอาวุธไม่ทันเขาแค่นั้นเองแต่เรื่องทรัพยากรทันเขาทุกอย่าง
เหลือสักเฟส อืม อ่า
เชื่อหมอตานี่หมอตาเรียนมาถูกไหมหมึก
ถูกพี่ถูกอันนี้รู้อยู่
หมอตา
รู้อยู่กับบุญ
ป้าป้า
เอ้า
ป้า
ว่าไงครับ
เซเว่นงบ100กินเลยดีครับ
โอ้
อ่า ไข่ตุ๋นสอง
โอเค
ไข่ต้มสอง
โอเค
ข้าวหนึ่งน้ำพริกหนึ่ง
โอเค
โห พี่ต๊อดคนดูบอกว่าขอที่เด็ดเซียนตะหน่อย
ไม่รู้อะ
เอาเซียนโป้ไปก่อนไหม
เอาสูงสูงเลเวอร์คูเซ่นอะเตะกับเวิร์บวกอะแล้วก็ คู่อะไรนะที่เตะกันอะวันนี้แมนซีกับลิเวอร์พูลไอ้นี่ก็สูงอันนี้ก็สูงครับ
แมนซิตี้ลิเวอร์พูล
กดไปเลยยังไงมันก็สูงอยู่แล้ว
โอเค
อีกอันหนึ่งก็ไมค์มีเก้นอะสูงเหมือนกัน กด step สามไปเลยก็ได้นะ100เยียวไงก็ได้ ไอ้สามตัวเนี้ยลีกไม่เหมือนกัน
เชีย
ขออีกรอบคู่ไหนบ้างนะพี่ขออีกรอบ
เอาจริงๆกูก็กดไปกูกด step สามไป
มีตัวไหนบ้างมีตัวไหนบ้าง
20,000 กูเก็บ step สามไป20,000
มีตัวไหนบ้างพี่สามตัว
อะไรนะครับ
มีตัวไหนบ้างสามตัว
อ่าเลเวอร์คูเซ่นอะเตะกับเวิร์บวกอะสูงต่ำสามลูกเอง
อ่ะ แล้วพี่สูงหรือต่ำ
อยู่สูงนี่มันมีสกอร์ทุกนัดอยู่แล้วเลเวอร์มันไม่มี
อ่ะแล้วคู่อื่น
มันสูงอยู่แล้วเขื่อ
เสมออะ
แล้วมีคู่ไหนอีกแล้วมีคู่ไหนอีก
มันสูงอยู่แล้ว
เลเวอร์มันไม่เคยมันเสมอมาแต่ว่ามันไม่เคยแพ้อะแต่ว่ามันมีสกอร์
มันสูงอยู่แล้วเขื่อ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ ลิเวอร์พูล กับเลไอเนี้ย กับ
สูงเหรอ
เออแมนซิตี้ใช่ใช่
แล้วอีกคู่อ่ะ
อืม อืม อะไรวะแป๊บนึงไมเมเก้นมั้งไมเมเก้นอะลีกฮอลแลนด์อะ
พี่เปาพี่เปา
ครับ
อืมนั่นแหละสามตัว
ผมคิดถึงพี่ได้ไหม
เข้าชัวร์ร้อย
ครับผม จริงครับ
ใครเป็นคนไล่พี่ครับพี่เปา
ใครแม่งกล้าไล่พี่ชายกูวะ
ไอ้เหี้ยมันทึมไงมึงก็ไล่กูก็ไล่กูก็เหวอดิ
<laughs>
กูวิ่งออกแทบไม่ทันในสัตว์ พี่เปาคะขอคุยสดแล้วเอาจริงถ้ากูเล่นนะกูไม่เคยเจออย่างนี้เลย
เออพี่ตอนรถพี่อะ ถ้าเกิดพี่ใส่สปอยเลอร์คาร์บอนอะ
ใครไล่พี่พี่เปา
มันจะแรงกว่านี้อีกนะ
ไหน
ไอ มาแตงอะลองมาเปลี่ยนสปอยเลอร์คาร์บอนดูดิ อันนี้พี่ใช้สปอยเลอร์ธรรมดาที่มันเป็นสีหลักอยู่อะลองไปเปลี่ยนเป็นคาร์บอนดูน่าจะแรงกว่านี้ แต่รถมันจะเบาลงนิดหน่อยนึง
เขาได้มาขอโทษด้วย
ไอ้เขือ ไอ้เขือคนไหนวะ
โอเวอร์ โอเวอร์เดี๋ยว
ไม่
game over
<laughs> Game over
over game over โอเค
มีปืนบวก4สวิตเบสจะมาขอเข้าด้วยใครวะมีด้วยเหรอพี่
ฮะ
มีตะกึมบอก
ใช่เหรอรุ่นใหญ่เลยเหรอ
หลานตะกึมไงชื่อแกม
ใช่ใช่ใช่
เออเมื่อวานอะเมื่อวานผมที่ผมไปจับกล้องอะ
ใครพูดวะ
ชื่อนะกัปตัน
มันมีแก๊งใหม่เว้ยพี่ผู้หญิงปืนบวก5เฮียโคตรโหด
แจ่มยาอ่อน
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงปืนบวก5
ตกลงไปกี่คนแล้วเนี่ย
ปืนบวกห้ามันมีกี่คนในเซิร์ฟอะ
ไม่รู้พี่แต่ผู้หญิงกับคนนั้นปืนบวก5ผมมั่นใจเลย
สามเหรอ
ดูอยู่แก๊งสีเขียวอะ
พี่เปาแล้วพี่บวกอะไรครับพี่ชาย
รบกวนหมึกถามพี่ต๊อดหน่อยจะขึ้น
สี่สี่สี่
stream ไหม
เดี๋ยวถ้าทีม4 ทุ่ม
เอาไปไม่ตีมเหรอ
โอเค 20 นาที ยูเมะไม่ใช่ยูเมะบวก4
ไม่รู้ว่าวันนี้ไม่รู้วันนี้ไม่รู้ว่าวันอาทิตย์อยากพักอยู่เหมือนกัน
ก็ ไอ้แบบนี้แบบนี้
ครับ แน่เหรอ
ไม่จะบอก
ฮัลโหลพี่ตอดพี่ตอด
จะแน่เหรอ
ไม่จะว่าพักก็ได้นะตอนกูกลัวโดนลำกูไม่พูดดีกว่า
ตอดพี่ ไอโก้มันไม่กล้าคุยอ่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยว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 
เกรงใจพี่อ่ะ
พี่ต๊อดเมื่อกี้พี่เปาบอกว่าพักก็ได้นะพี่พักผ่อน ไม่ต้อง stream ไม่ได้แต่พี่เปากลัวโดนลำผมพูดให้แทน
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยว stream
แต่พี่เลือกกำเดาไหลจริงเหรอ ทำไมพี่นอนนอนแบบนอนข้ามวันแบบปล่อยมันลากยาวอย่างนั้นนะพี่
มันเป็นแค่ช่วงนั้นมันเป็นแค่
แก๊งไปรอดพี่จะเข้าโรงพยาบาลเอาเด้องั้นอะ
โอ้ลองไปรอด
เหมือนพี่กรีดเนื้อตัวเองออกมา
เออ
ไปรอดคงไม่โดน 15M หรอกน้องเอ้ย
โอ้ยแล้วมันแค่พลาดพี่แต่หมายถึงว่าพี่หักโหมเกิน
มันพลาดได้มันพลาดได้เดือนครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งนี่มันพลาดสามครั้งแล้วดิ
ถูก
ไอขวดห้า
พี่หมึก
เออ
อ่ะไอตันห้า
เดี๋ยวรอปาพูดดีกว่า
อันนี้อีก15มันพลาดบ่อยเกิน
แต่ถ้าพี่ก็คิดเอา40 คนอ่ะถ้าทุกคนพลาดด้วยกันรอบสองรอบก็ชิบหายแก๊งอ่ะ แผลหนึ่งก็หลายหลายบาทอยู่อะพี่
พี่หมึกพี่หมึกลูกพี่โฟโต้น่ารักปะ
ว่า อะไรไม่รู้
น่ารักปะคนชื่อโฟโต้อะ
น่ารักอยู่โลกกูอะ
เขามีแฟนยังพี่ชาย
ไม่มี
โอเคเดี๋ยวเจอกันพี่ชาย
ไอ้เหี้ยโป้นี่คือมันยังจะเข้าอยู่ไหมพี่หรือมันก็ไปเรื่อยแล้วตอนนี้
หืม
กูเพิ่งเห็นมันเนี่ยเป็นเดือนเดือนเนี่ย
ผมก็เพิ่งเห็นไปนะ
มันเพิ่งมา
ผมก็แต่อยากได้ปืนเข้าแก๊งอะอยากแก๊งอื่นแม่งปืนเยอะชิบหายแก๊งเราแม่งปืนมีน้อยนึง
ก็พอได้ปืนแล้วก็ออกกันไง
เออไอ้เหี้ยแม่งน่าจับหายหมด
อย่างไอ้ลมได้ปืนแล้วก็
เออไอโรมันจะกลับมาดิผมเพิ่งคุยมันไปมันเดี๋ยวมันก็กลับมาแล้วนี่พี่ หรือมันไม่กลับแล้วหรือยังไงพี่
ก็ดีดิ
เออไอสกายผมก็คุยกับมันมันก็บอกว่ามันช่วยทีมเล็กทีมบ้านเลยมันก็จะมากลับมาแล้ว
ฮัลโหลพี่
ฮะ
นี่
แต่มันยังบวชอยู่เลย
มีใครไปเล่นธนาคารไหมพี่
ไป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 ได้ไหมหมึก
อะไรพี่ไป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 พี่ต่อได้ไหม ครบยังอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปแล้วตอด